สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของนางเอกหมอลำนั่นเองนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกานั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะเอามาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวความหลังความประทับใจแล้วกันนะคะอย่างช่วงนี้นะคะก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยก็ต้องมีการกลับไปดูคลิปเก่าๆของยูกิอย่างแน่นอนนะคะสมัยที่เธอเนี่ยยังเด็กๆนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยก็เคยไปร่วมรายการทีวีเนี่ยหลายๆรายการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไมค์ทองคำนะคะหรือว่าซูเปอร์เทนนั่นเองแต่ว่าอีกหนึ่งรายการนะคะที่น่าจะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆแล้วก็หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเยอะมากๆเลยก็น่าจะเป็นรายการ I Can See Your Voice นั่นเองนะคะเป็นรายการที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างติดตามแล้วก็ชื่นชอบมากๆสมัยที่ยูกิเนี่ยได้มีการไปออกซึ่งตอนนั้นนะคะเธอเนี่ยอายุเพียง13 ปีเท่านั้นนะคะก็ได้มีการไปเข้าร่วมรายการก็เป็นผู้เข้าร่วมรายการอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ต่างพูดถึงแล้วก็ด้วยความที่ครั้งนี้นะคะเธอเนี่ยได้มีการไปร้องเพลงเมียเก่านั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งเพลงดังกับศิลปินต้นแบบนั่นเองนะคะโดยเธอเนี่ยนะคะก็ร่วมร้อง featuring แล้วก็เป็นนักร้องเสียงเพราะทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ชื่นชอบในทักษะการร้องหมอลำของเธอเป็นอย่างดีเลยหลายๆคนก็ต่างพูดถึงกันนั่นเองแล้วในรายการนะคะก็เหมือนว่าพี่ๆในรายการเนี่ยก็คือประทับใจในเรื่องของการร้องหมอลำของเธอมากๆเพราะว่านอกจากจะมีการร้องเพลงกับศิลปินแล้วเนี่ยนะคะเธอยังได้มีการไปโชว์ทักษะการร้องหมอลำนั่นเองนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอเป็นนางเอกหมอลำที่อายุเพียง13ปีเท่านั้นแล้วทางรายการเนี่ยนะคะก็เลยให้เธอเนี่ยได้โชว์ทักษะการร้องหมอลำซึ่งเธอนะคะก็ร้องกลอนลำออกมาได้ดีมากๆทำเอาคนในรายการเนี่ยก็ต่างอึ้งไปเลยนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยอายุเพียง13ปีเท่านั้นแต่ว่าสามารถร้องเพลงหมอลำได้ดีเลยแล้วก็หนึ่งในนั้นนะคะซึ่งก็เป็นผู้เข้าร่วมรายการแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นครูสอนร้องเพลงชื่อดังนั่นก็คือครูอ้วนนั่นเองนะคะหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกับครูอ้วนอย่างแน่นอนโดยครูอ้วนเองนะคะก็ได้บอกกับยูกินะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเหมือนว่าการร้องเพลงของยูกิเนี่ยไม่ใช่แค่การร้องเพลงร้องหมอลำธรรมดาแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ออกมาจากจิตวิญญาณเลยนะคะก็คือเธอเนี่ยไม่ใช่แค่ร้องเพลงให้เพราะเท่านั้นแต่ว่าสามารถสื่อสารอารมณ์เพลงผ่านทางสายตาผ่านทางน้ำเสียงได้ในอายุเพียง13ปีเท่านั้นนะคะครูอ้วนก็ได้บอกว่านี่เนี่ยไม่ใช่แค่การร้องเพลงเท่านั้นแต่ถือได้ว่าเป็นจิตวิญญาณเลยก็ว่าได้นั่นเองนะคะแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีจิตวิญญาณในการร้องเพลงที่แรงมากๆเลยอยากให้เธอเนี่ยรักษาตรงนี้ไว้นะคะรับรองว่าอนาคตไกลอย่างแน่นอนพร้อมทั้งพี่ๆในรายการนะคะก็ต่างบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กอายุ13ที่สวยแล้วก็ดูดีมากๆบวกกับความสามารถของเธอในด้านการร้องหมอลำก็น่าจะ อนาคตไกลอย่างแน่นอนนะคะ โดยครูอ้วนเองเนี่ยนะคะ ก็ต่างมีการอวยพรให้เธอเนี่ยนะคะ แบบว่าอนาคตไกลด้วยความสามารถที่โดดเด่นของเธอนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ที่ครูสอนร้องเพลงชื่อดังมากๆเลยเนี่ยนะคะ อย่างครูอ้วนนั่นเองนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็น commentator ชื่อดังให้กับหลายๆรายการเนี่ยนะคะ ก็ต่างพูดถึงจิตวิญญาณในการร้องเพลงของยูกิในรายการนั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆเลยสำหรับเธอนะคะ หลายๆคนก็ต่างบอกว่าเธอเนี่ยอนาคตไกลอย่างแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับยูกิกันด้วยนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเธอก็อายุ 15 ปีแล้วก็ถือได้ว่าโตขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วทักษะการร้องเพลงของเธอเนี่ยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บวกกับความสามารถของเธอนะคะ ก็เห็นถึงความตั้งใจมุ่งมั่นทำให้เธอเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนเก่งตั้งแต่อายุน้อยอีกคนนึงเลย และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ